ขณะที่เมื่อวานนี้ คุณสมชัยศรีสุทธิยากรที่ตั้งคำถามประเด็นเที่ยวบิน เช่าเหมาลำของการบินไทย30 ล้าน ตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าแล้วบอกไหนบอกว่าเปรียบเทียบไม่เห็น คุณเศรษฐาทวีสินเมื่อวานนี้บอกสั้นๆว่าแถลงไปหลายหนแล้ว ก็ตามที่แถลงมันถูกกว่าหมายถึงจะใช้เครื่องบินของกองทัพอากาศ อันการบินไทยเนี่ยจะถูกกว่า แล้วก็ย้ำด้วยเมื่อนักข่าวถามว่ามีนักธุรกิจไปด้วยหรือเปล่า
คุณเศรษฐาบอก
นายกเศรษฐาบอกว่า
ไม่มีค่ะ
แต่ที่ดูจะเป็นการตอบโต้เลยก็คือโฆษกรัฐบาลรับบทตอบโต้และน้องไบรท์
คุณชัยวัชรงค์ค่ะโต้อาจารย์สมชัยยืนยันว่าท่านนายกเนี่ยเป็นนักธุรกิจดังนั้นท่านรู้อยู่แล้วอันไหนคุ้มที่สุดมีการเน้นย้ำด้วยนะคะว่าการใช้งบประมาณของประเทศเนี่ยท่านนายกย้ำว่ามันต้องสมเหตุสมผลการที่อาจารย์สมชัยออกมาแสดงความเห็นเป็นทัศนคติส่วนตัวแต่รัฐบาลก็มีวิธีคิดของตัวเองที่อาจจะไม่เหมือนกับอาจารย์สมชัยสุดแท้แต่อาจารย์จะว่าอย่างไรก็เชิญเพราะอาจารย์ไม่ได้มีวิสัยทัศน์ด้านธุรกิจมาก่อน
ไม่มีประสบการณ์
แต่คนที่มีประสบการณ์ด้านเศรษฐกิจมุมมองคงไม่เหมือนกับอาจารย์
เนี่ย ท่านเป็นนักธุรกิจมาก่อนนะครับ ท่านเน้นมากเลยครับว่าใช้งบประมาณของประเทศเนี่ยของประชาชนเนี่ย ต้องสมเหตุสมผล มันท่านนายกได้พิจารณา ที่เสนอมาและแพงกว่านี้นะครับเอาว่าอันไหนดีที่สุดนะครับ ท่านนายกยืนยันเลยครับว่าอันนี้ เลือกช้อยที่สมเหตุสมผลที่สุด พอสมควรเหมาะสมไม่มากไม่น้อยไปพอดีพอดี เป็นทัศนคติของอาจารย์สมชัยครับ ก็น้อมรับอาจารย์จะวิจารณ์เราก็ไม่ว่าอะไร แต่รัฐบาลก็มีวิธีคิดของตัวเองซึ่งอาจจะไม่เหมือนกับอาจารย์สมชัยอาจารย์ไม่ได้มีวิสัยทัศน์ด้านธุรกิจมาก่อนไม่มีประสบการณ์นะครับ คนที่มีประสบการณ์ด้านเศรษฐกิจด้านอะไรเนี่ยมุมมองคงไม่เหมือนอาจารย์หรอกครับ
นี่ ขณะที่เมื่อวานนี้ อาจารย์สมชัยก็ยังโพสต์อีก และคราวนี้เป็นการเปรียบเทียบระหว่างคณะนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินซึ่งไปเป็นทางการ กับคณะของคุณปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่ง
ค่ะบอก
ซึ่งไปสิงคโปร์
แปลกนะสองกรณีนี้ต่างกันมากมายระหว่างไปสิงคโปร์กับไปอเมริกา 1. สิงคโปร์มีรายชื่อผู้ไปทั้ง 12 คนแจกแจงรายชื่อค่าใช้จ่ายค่าเครื่องบินค่าที่พักค่าเบี้ยเลี้ยงครบถ้วน 2. อเมริกาทราบว่าไปกัน 50 คนเป็นใครบ้างทราบแค่ 6 คนคือนายกภรรยารัฐมนตรีต่างประเทศปลัดต่างประเทศเลขา BOI และโฆษกรัฐบาลแต่ที่เหลือเก็บงำเป็นความลับรู้แต่ค่าเครื่องบิน 30 ล้านส่วนค่าที่พักค่าเบี้ยเลี้ยงค่าเดินทางในประเทศล้วนไม่มีการชี้แจง
นี่ก็เป็นการโต้ตอบกันนี่ท่านผู้ชมนอกเหนือจากนั้น
กรณีมีนักธุรกิจเริ่มร่วมเดินทางไปด้วยโดยใช้งบประมาณของรัฐ2คนตอบไม่ตรงกันนายกตอบว่าไม่มีส่วนโฆษกชัยตอบว่านายกมีวิสัยทัศน์ทางธุรกิจไม่เหมือนคุณสมชัยที่ไม่มีวิสัยทัศน์ทางธุรกิจ
เฮ้ย โฆษกไม่ได้บอกว่ามีนะ
ค่ะ
อ่ะ
แล้วก็บอกแปลกดีเรื่องที่ควรโปร่งใสกลับลับๆล่อๆฝ่ายค้านควรตั้งกระทู้ถามให้รักษาการนายกตอบถ้าบอกไม่รู้อีกก็ตีราคารัฐบาลชุดนี้ได้
ก่อนจะไปเป็นประเด็นซึ่งเกี่ยวข้องกับทริปคุณปฏิพัฒน์สันติพาดากลับมาเรื่องนี้ก่อน